ช่องนู๋เอ๋ Channel มีจะพามากินทอดปลาส้ม มีบักพริก มะระขี้นก บักถั่ว แล้วก็ไส้กรอกอีสานทอดจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้จะกินกับข้าวเหนียวจ้า พี่น้องจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ทอดปลาส้มกินกับข้าวเหนียวนี่จ้า แซ่บคักพี่น้อง บักพริกเนี่ยขาดบ่ได้เลยจ้าพี่น้องจ้า บักพริกอันนี้มันหอมเนาะพี่น้องเนาะ เอามากินแบบ อื้อหือ แซ่บ แต่ว่าเผ็ดคักจ้า บักพริกอันนี้ เวลาอันนั้นเฮาเอาไปใส่พวกแกงอ่อม แกงหน่อไม้จั่งซี้จ้า เป็นลูกโดดเนาะ บักพริกอันนี้เอาใส่เป็นลูกโดด หอมคักพี่น้องเอ้ย เวลากินนี่แบบจั่งใด ทั้งเผ็ด ทั้งหอม ทั้งแซ่บจ้าพี่น้องจ้า ทนความแสบท้อง เพราะว่าความแซ่บมันกินปลาส้ม กินไส้กรอกอีสานนี่ขาดบ่ได้เลยจ้า บักพริก นี่คือเอไปซื้อมาจากตลาดเด้อจ้าพี่น้องจ้า เมื่อวานนี้เอไปย่างตลาดน่ะเนาะ เอก็สิซื้อมาโตหนึ่ง โตใหญ่ๆ เลยจ้า บอกแม่ค้าว่าเอาแบบโตใหญ่สุดจ้า โตนี้อะจ้าใหญ่สุด เหลืออยู่โตหนึ่งจ้า คือเอจะมักทอดแบบบ่ใส่แป้งทาเด้อจ้าพี่น้องจ้า ถ้าเฮาใส่แป้งทามันอาจจะแบบว่าเป็นชิ้นสวยงามกว่านี้เนาะ พอดีเอบ่มักอะจ้า เอก็สิทอดแบบทั้งโตเลยจ้า บ่ใส่แป้งใส่หยังจ้า แต่ว่าก็ใส่น้ำมันหลายๆ ทอดแบบหอมๆ เลยจ้าพี่น้องจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เข้ากันดีคักพี่น้องจ้า บักพริกเนี่ยแฮ่งเข้ากัน มะระขี้นกเนี่ยพี่น้อง คิดอยากมาหลายมื้อแล้ว มะระขี้นกอะ คือแบบไปย่างตลาดบางตลาดเนาะ บ่มีขาย ย่างร้านใดก็บ่มีขาย แล้วพอดีเอไปย่างตลาดอะ ไอ้นี่ เขาเจ้ามีขายหลาย ก็เลยจัดเลยจ้า คิดอยากแบบมะระขี้นกมาหลายมื้อแล้วจ้า แบบจั่งใดอะ คิดอยากมะระขี้นกขมๆ เอาแบบว่าขมๆ เลยจ้า มันมีแต่มะระจีน มะระจีนมันบ่ค่อยขมพี่น้อง เอบ่ได้กินมะระขี้นกมานาน มาหลายแบบหลายมื้อแล้วมั้ง บ่ได้ถ่ายคลิปกินมะระขี้นกมาหลายมื้อแล้วจ้า คิดอยากมะระขี้นกขมๆ ไปย่างหาตลาดก็บ่มี ไปย่างตลาดนี่ ได้กินแล้ว ได้กินถูกใจค่ะ ได้กินของแซ่บ มะระขี้นกนี่บางคนก็บ่ค่อยแบบกินดิบอะเนาะ ก็ไปต้มไปกินกับน้ำพริก ต้มมันจะกินง่ายพี่น้อง คันกินดิบบางคนที่แบบทนความขมของมะระบ่ได้ ทนความเหม็นเขียวบ่ได้ก็สิกินบ่ได้เนาะ แต่เอเนี่ยมักอีหลีพี่น้อง บางคนถามว่ากินอันบ่ขมติ ขมอยู่พี่น้อง แต่ว่าแซ่บด้วยความที่เฮามัก เฮามักกิน แล้วมันก็เลยแบบเฮ็ดให้แบบว่าแซ่บจ้ะ มันก็สิมีขมคักเลยล่ะพี่น้อง ขมแล้วก็สิออกมีกลิ่นนำน้อยๆ จั่งซี้จ้ะ ก้างก็สิหลายจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่มันก็สิเป็นปลาตะเพียนน่ะเนาะ ปลาตะเพียน โอ้ย เว้าผิด <laughs> ก้างมันหลายก็ฮู้ๆ กันเนาะว่าก้างมันหลายจ้ะ เอก็สิใส่น้ำมันเคิ่งกระทะเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ให้มันท่วมเนาะ เฮาก็ทอดแบบว่าข้างล่างให้มันสุกๆ ก่อน เฮาก็ค่อยกลับด้านน่ะเนาะ ถ้าเฮาบ่ทอดสุกกลับด้านมันสิเละคัก เละแบบว่าเละออกจากกันเบิดเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ก่อนเนาะ เอทอดบ่ค่อยเป็น ทีนี้เอก็กลับด้าน โอ้ย เละ เละมุ่นอุ้ยปุ้ยพี่น้อง เอามาจ้ำกิน จะมากินต่อนเป็นโตจั่งซี้บ่ได้เด้ มาจ้ำกินเข้าในท้องมันน่ะพี่น้อง ในท้องปลาแม่นบ่ มันจะมีข้าว เขาก็สิยัดข้าว ไอ้ข้าวเหนียวใส่ไปในท้องอะเนาะ หั้นละ ก็เละออกเบิด บัดทีนี้ทอดเป็นและ มีเทคนิคในการทอดโดยที่บ่ใส่แป้ง มันจะทอด ไอ้จั่งใดอะ ทอดลำบากนิดนึง ถ้าเฮาบ่ใส่แป้งอะเนาะ แต่ว่ามันก็แซ่บพี่น้อง เอมักจ้ำแหม จ้ำตรงท้องมันน่ะ ท้องส้มๆ ข้าวส้มๆ อะจ้ะ ไผมักคือเอแน่พี่น้อง มักกินตรงท้องมันแหม ตรงข้าวส้มๆ เอาข้าวเหนียวจ้ำอะ แซ่บแหมพี่น้อง เอรู้สึกว่ามันจะออกรสชาติแบบว่าจั่งใดอะ เปรี้ยวน้อยๆ อันนี้จะบ่เปรี้ยวหลายเด้อจ้ะ ถ้ามันเปรี้ยวหลายๆ ก็สิกินบ่ค่อยได้ มันสิออกแบบ ถ้ามันเปรี้ยวหลายๆ มันสิออกแบบขมไปเลยพี่น้อง อันนี้บ่เปรี้ยวหลาย เปรี้ยวกำลังดีจ้ะ เข้าในท้องเนี่ยแซ่บจ้ะ ไปร้านนี้เขาเจ้าเฮ็ดนัวนัวพี่น้อง แซ่บคัก เอาข้าวเหนียวมาจ้ำพี่น้องเอ้ย เมนูเจริญอาหารพี่น้อง อ้วนก็ยอมเด้พี่น้อง ได้กินของแซ่บเนี่ย โอ้ย บ่คิดถึงเรื่องหุ่นจ้า เดี๋ยวเรื่องหุ่นกินอิ่มแล้วเนาะ ค่อยไปนั่งคิดทีหลัง ผ่านไปชั่วโมง <laughs> 2 ชั่วโมง ค่อยไปคิดว่า โอ๊ย กินข้าวไปหลายแล้วเมื่อกี้นี่จะอ้วนบ่เนาะ อย่าค่อยไปนั่งคิด ตอนนี้บ่ต้องคิดหยังจ้า กินไปเลยจ้า ของแซ่บ กินของแซ่บแล้วมีความสุข ความสุขเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บรรยากาศจะออกครึ้มๆ เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นมามันแบบบ่มีแดดเลยจ้าพี่น้องจ๋า มื้อคืนก็ลมแฮง ตื่นขึ้นมาจักว่ามันเป็นอากาศจั่งใดบ่จ้า มันจะมีลมแฮง แล้วแบบแดดบ่มี มันจะเป็นครึ้มๆ แต่ว่าฝนบ่ตกเด้จ้า มันเป็นคล้ายๆ ว่าบรรยากาศฝนจะตก แล้วมันก็มีความหนาวมาปกคลุม เอก็บ่รู้ว่าฝนจะตกหรือมันจะหนาวหรือว่าจั่งใดพี่น้อง อากาศแบบว่ามันแปลกๆ แหม ไอ้จังหวัดใดเป็นคือจังหวัดอุดรเนี่ยจ้ะ ตอนนี้อุดรอากาศเป็นจั่งซี้เด้จ้ะ บางจังหวัดเอก็บ่รู้เนาะว่าแดดแฮงบ่ โอ้ย มื้อนี้บ่มีแดดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ตื่นเช้ามาตากผ้าไว้อะ จักว่าสิแห้งบ่แห้งดอก คิดว่าแดดจะแฮงอะเนาะ ช่วงนี้แดดแฮงๆ มื้อวานตอนบ่ายๆ ก็แฮง มื้อนี้ โอ้ อากาศมันคือเป็นจั่งซี้ ก็เลยงงกับอากาศอะจ้ะ โอ้ย สุดยอดอีหลี อากาศแต่ละมื้อนี่เนาะ บ่มีฤดูใดเลยเนาะพี่น้องเนาะ แบบอากาศแบบนี้ก็กินข้าวแซ่บคือกันเด้อพี่น้อง อากาศร้อนก็กินข้าวแซ่บ อากาศครึ้มก็กินข้าวแซ่บ คือกินแซ่บตลอดจ้า <laughs> เมนูนี่เนาะพี่น้อง เมนูข้าวเบิดกล่องเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เอมักกินแฮง ไส้กรอกอีสาน ส้มปลา ส้มหมู อิหยังที่เป็นแบบของหมักของดองเนี่ย ปลาร้าจั่งซี้พี่น้อง แบบมักอีหลีแหม กินข้าวแซ่บ คันได้กินกับข้าวแบบเนี้ย โอ้ย พี่น้องฟินๆ พวกป่น พวกแจ่วจั่งซี้ กินข้าวแซ่บอีหลีจ้าพี่น้องจ๋า แบบจั่งใดอะเนาะ คนอีสานบ้านเฮาอะเนาะ มักกินอาหารจั่งซี้ โอ้ เอาอิหยังมาแลกก็บ่ยอมเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บแซ่บ ไปย่างตลาดเนี่ย อยู่ภาคอีสานน่ะเนาะ มันก็สิแบบว่ามันมีตลาดบางตลาด มันก็สิมีแต่อาหารอีสาน อาหารที่แบบว่าจั่งใดอะ ที่พวกเฮาแบบมักอะเนาะ เออยากกินก้อยไข่มดแดงแฮงพี่น้อง อยากกินอีกะปูแฮง ไปย่างตลาด โอ้ย ตลาดใดก็บ่มีไข่มดแดงพี่น้อง อีกะปูก็หายากอะเนาะ เขาเจ้าก็สิไปขุด ช่วงนี้เห็นเขาเจ้าไปขุดกันอยู่จ้ะ แต่ว่ามันก็สิแพง แต่ว่าอันจั่งใดอะ อยากได้จักเท่าใด 10 โต 20 โต พอเอามาต้มตำป่นพี่น้อง ตำป่นหรือเอาไปอันแกงอ่อมใส่ผักจั่งซี้พี่น้อง อยากแหม อยากอีกะปูจั่งซี้ อยากก้อยกุ้งก็อยาก อยากไข่มดแดงก็อยาก โอ้ย อยากแบบนี้แหม แต่ว่าไปหาเบิ่งตลาดแล้วอันบ่มีขายพี่น้อง คิดอยากคักจ้ะ แล้วจ้า ท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า